ผู้ไทกาฬสินธุ์ยิ้มสวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ สาวกาฬสินธุ์สาวบ่าวกาฬสินธุ์นะคะ <laughs> ผู้ไทยคำว่า พี่น้องจ้าประเพณีแต่ละประเพณีก็บ่คือกันนะจ้า ดูสิคะ อันนี้คือผู้ไทยเด้อจ้า ผู้ไทย อันนี้จากโรงเรียนบัวขาวนะคะคุชินารายณ์แสดงอะไรคะนี่ <laughs> ดูสิคะ <laughs> นี่ค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยค่ะ สวยงามเลยค่ะ จากโรงเรียนบัวขาวค่ะ สวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ของกาฬสินธุ์นะคะ